Alright, ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter. เอาละครับคุณผู้ชมครับมาลุยกันต่อกับมวยคู่ที่สี่ของรายการมวยไทยไฟเตอร์วันนี้ สาม คู่แรกนี่น็อกรวดเลยนะครับ เรามาลุ้นกับมวยคู่ที่ สี่ วันนี้จะน็อกกันทั้งรายการหรือเปล่า Alright, ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out of the blue corner. He representing Surin province, sixteen years of age, training at Han Rawi Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for ยอดเปาเปียว สสปกรณ์ Ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out of the blue corner, ยอดเปาเปียว สสปกรณ์ And his opponent in the red corner, a Thai warrior, he representing Nong Bua Lamphu province, fifteen years of age, training at โรงเรียนร่มไทรวิทยา Ladies and gentlemen, let's hear it for เพชรดำ โรงเรียนกีฬาอบจสกลนคร Ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out of the red corner. He representing หนองบัวลำพู province เพชรดำ โรงเรียนกีฬาอบจสกลนคร
โอ้ท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่เฮี้ยนจริงๆครับรายการมวยไทยไฟเตอร์ประจำวันจันทร์ที่ สิบสี่ มกราคมผ่านไป สาม คู่ ผลจบลงด้วยยกที่ สอง ทั้ง สาม คู่ครับแม่นี่แหละครับกระพริบตาไม่ได้สักวินาทีเดียวไม่งั้นคุณจะพลาดช็อตเด็ดช็อตสำคัญครับกับความมันระดับโลกแบบนี้เอาละครับท่านผู้ชมครับ เรามาลุยกันต่อในคู่ที่สี่ของรายการ คู่ที่สี่ครับในรุ่นพิกัด สี่สิบหก กิโลกรัมครับระหว่างทางด้านเพชรดำโรงเรียนกีฬาอบจสกลนครครับกับทางด้านยอดเป่าเปียวสสปกรณ์และคู่ที่สี่ของรายการนั้นได้รับการสนับสนุนเงินรางวัลแผลแตกครับและเงินรางวัลน็อกเอาท์จากปุ๋ยตราม้าบินปุ๋ยตราม้าบินปุ๋ยแรงพลังม้าปุ๋ยม้าพลังแรงครับ
ประวัติของนักมวยทั้งคู่ครับนักชกฝ่ายแดงเพชรดำโรงเรียนกีฬาอบจสกลนครครับ วัยสิบห้าปีมีชื่อจริงว่านายพงศกรปัญญามาจากอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู ปัจจุบันนี้ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนร่มไทรวิทยาครับที่สกลนคร มีคุณเนตรสุรำไพเป็นเทรนเนอร์ มี นายกต่างครับนายชัยมงคลชัยรบเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับ ก็คือทางด้านยอดเปาเปียวสสปกรณ์ นักชกวัยสิบหกปีจากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์มีชื่อจริงว่านายณรงค์ชัยจันเทพ ฟิตซ้อมอยู่ในค่ายมวยหานราวีครับโดยมีคุณหนุ่มยงหานราวีเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย
แต่ถ้าชื่อเสียงต้องบอกว่าทางด้านยอดเปาเปียวนั้นมาก่อนแล้วครับเด็กคนนี้ ฝีไม้ลายมือเป็นดาวรุ่งที่ไม่ธรรมดาครับจากจังหวัดสุรินทร์ อาจารย์ชัยนาฐานวิเศษครับเป็นผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ เพชรดำนี่เคยมาโชว์ผลงานที่นี่แล้วหลายครั้งนะครับแล้วเป็นมวยที่ต้องบอกว่าที่เป็นเด็กดาวรุ่งที่น่าจับตาดูของแม็กซ์มวยไทยอย่างยิ่งอีกหนึ่งคนเลยครับในปีนี้ ประเภทจอมบูจอมบุกครับ คว้าชัยไปแล้วนะครับสำหรับค่ายโรงเรียนกีฬาอบจสกลนครจากจำปาสักเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งคนครับ เจ้าเพชรดำครับ โอ้โหศอกซ้ายสั้นๆเลยครับยอดเปาเปียว นะครับ ขยับซ้ายหน้าเพชรดำยอดเปาเปียวลงล่างจับตาดูดีๆท่านผู้ชมครับอาวุธคมทั้งคู่ครับ
แหมเป็นไปได้ครับอาจจะจบด้วยสกอร์เรียกว่า สกอร์ต่ำครับมวยคู่นี้ สามคู่ผ่านไปนี่ดุเหลือเกินครับมาดูคู่ที่สี่ว่าจะครบยกหรือเปล่า
นี่ครับซ้ายหน้าต้องบอกว่าวันนี้นี่ถูกอกถูกใจคอมวยพันบูแน่นอนครับ ใครที่ชอบมวยน็อกมวยจบไวครับนี่แหละครับ วันนี้ได้เห็นช็อตเด็ดหลายๆช็อตไปแล้วครับมาอีกแล้วครับศอกซ้ายของยอดปะเปียว ฉลาดหลักแหลมครับ อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมเลยครับกระดูกประสบการณ์ดีกว่าครับยอดปะเปียว จะมาต้านความสดของเพชรดำได้หรือไม่ ศอกซ้ายครับเจอขวาเกี่ยวได้เทเลยครับ
แกวันนี้มีศอกเรียกว่ารับศอกมาเป็นพิเศษครับยอดเปาเปียวศอกซ้ายคอยทัดคอยสับไปเรื่อย ขยับเดินโยกเข้าหาครับยอดเปาเปียวหาช่องเข้าทำครับ
ถีบจิกเข้ามาครับ ขยับพุ่งมาฟันด้วยศอกซ้ายวางด้วยแข้งขวาเกี่ยวได้เสียบเลยครับโอ้โห นี่แหละครับ อาวุธมวยของยอดเปาเปียวครับ
โอ้โหแข้งซ้ายจังหวะเมื่อสักครู่นี้ ออกเข้าไปเน้นๆจนทางด้านเพชรดำนี่กระเด็นติดเชือกครับ รับแข้งซ้ายไปเยอะๆไม่ดีครับเพชรดำต้องมียกบางบ้าง
เอาละครับโดนเหมือนกันครับพยายามจะสะบัดออกมาครับทางด้านเพชรดำ ขยับมาค้ำไว้ ยอดเปาเปียวผลักเลยครับ เอาละครับถีบด้วยซ้ายเอาไว้ครับยอดปะเปียว
นี่ครับซ้ายเปิดทางเดินจี้เดินเบียดเพชรดำดูจังหวะเมื่อสักครู่นี้เริ่มคลำจังหวะถูกครับจังหวะดักเสียบซ้ายเริ่มทำงานได้
ครับวางแข้งขวาเข้ามาครับ หวดเข้ามาอีกทีเกี่ยวได้ซัดด้วยซ้ายเลยครับทางด้านยอดปะเปียว
เพชรดำนี่ต้องชิงเขาเดินครับเดินเข้าหา ตั้งรับไม่ได้ครับออกอาวุธไม่ทันต้องอาศัยความขยันนะมีหมัดลุกลงลำตัวเอาแล้วครับหมัดเท้าเข่าศอกมาแล้วครับจัดหนักจัดเต็มแล้วเพชรดำเริ่มมองเห็นช่องเข้าทำแล้วครับ
นะครับถีบซ้ายเอาไว้ครับ ขยับแย่ซ้ายวัดระยะ จะมานี่แหละครับศอกซ้ายของยอดเปาเปียวอีกครั้งเพชรดำสลับแทงซ้ายคืน โอ้ชิงไหวชิงพลิบและเข็นเสียบเลยครับ โอ้นี่แหละครับแกเทเข้ามุมแล้วเสียบตามน้ำเข้ามาครับ
ลงตัวพอดีครับจากเมื่อสักครู่นี้เติมเกมได้ดีครับยอดเปาเปียว
นะครับวางแข้งขวาคืนมาคืนมามาสองคืนมาหนึ่งแล้วเข็นอีกแล้วครับทางด้านยอดเปาเปียวเมื่อเกินสามเก้าไม่ได้ครับ
เข็นไม่ล้มแล้วครับตอนนี้ เริ่มทำจังหวะได้ครับเพชรดำจับจังหวะได้บ้างแล้ว หมดยกที่หนึ่งครับพักแป๊บเดียวครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อ
Muay Thai Fighter.
โอ้ท่านผู้ชมครับนี่เป็นดาวรุ่ง ดวงใหม่ครับของเวทีแม็กซ์มวยไทยทั้งคู่นะครับทั้งทางด้านเพชรดำโรงเรียนกีฬาอบจสกลนครครับ กับยอดเป่าเปียวสสปกรณ์ในรุ่นพิกัด สี่สิบหก กิโลกรัมครับ เราดูภาพช้าก่อนครับเกี่ยวได้ ทัดด้วยศอกซ้ายครับ แล้วเททิ้งทันทีครับทางด้านยอดเป่าเปียว นี่นะครับอาวุธมวย ไอ คิว ฉลาดหลักแหลมครับแต่เดี๋ยวดูการปะทะไปปะทะกันมาครับการยืนระยะใครจะยืนได้ดีกว่ากัน มายืนรอกลางเวทีแล้วนะครับทางด้านเพชรดำ มาแล้วครับ ยกที่หนึ่งครับ
ขยับมาครับ เริ่มเกมใหม่ในยกที่สองครับขยับเดินเข้าหาเจ้าปอเปียว ขวางเอาไว้จับในเข็นลูกนี้โอ้ จังหวะนี้กระดวงทาง เปิดเกมเล็กน้อยครับเตือนเล็กน้อยครับแม่จังหวะตามน้ำครับยังได้ก็ต้องยั้งครับกีฬาลูกผู้ชาย
นะครับศอกซ้ายนำเข้ามาอีกแล้วแล้วหักเทเลยครับยอดเปาเปียว เพชรดำค้ำไว้ปักศอกขวาเสียบด้วยซ้ายครับยอดเปาเปียว โอ้แกแทงสวยครับ
เพชรดำต้องเดินเข้าหาครับ มีเข่าเป็นอาวุธเด็ด ต้องหาเกมถนัดตัวเองออกมาให้เจอครับจังหวะจับในได้สุดท้ายก็เป็นยอดเปาเปียวพลิกมาตีครับ เดินเกมเร็วครับเพชรดำ เดินไม่ได้ต้องวิ่งเข้าหาครับ
นะครับแทงขวาแล้วเทเลยครับ เอาละครับเริ่มจะได้ใจเหมือนกันครับทางด้านเพชรดำได้หลักได้เหลี่ยมไปครับจังหวะนี้
พอแกหักได้นี่เริ่มมีซุ้มเสียงจากพี่น้องแฟนมวยรอบสนามคอยเอาใจเชียร์ครับนักชกฝ่ายแดง
โอ้โหจังหวะตีเมื่อสักครู่นี้ของทางด้านเพชรดำครับมาแล้วครับมาแล้ว ยอดเปียวขยับมาเสียบขวาก่อนครับเพชรดำ กระตุกมา ยังทำอะไรไม่ชัดเจนครับ
นี่แหละครับมีเสียงสวรรค์จากพี่น้องแฟนมวยครับ นักชกฝ่ายแดงแหมได้ยินเสียงนี่เริ่มมีกำลังใจขึ้นมาทันที
เอาครับกระทุ้งขวาเติมซ้ายเสียบคืนครับทางด้านยอดเปาเปียว มาเอาแล้วครับโดนเตือนอีกแล้วครับทางด้านยอดเปาเปียวครับแทงต่ำไปหน่อยครับ นะครับไปนำแทงซ้ายยอดเปาเปียวคืน
ดูว่านาทีนี้ทางด้านเพชรดำนี่เริ่มได้ใจครับ พอเดินได้นะฮะความมั่นใจเริ่มมีขึ้นมาเรื่อยๆเอาแล้วครับลูกจังหวะเสียบซ้ายเริ่มทำงานได้ผลครับนักชกฝ่ายแดง
เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ ทางด้านเพชรดำเดินหน้าเข้ามา ขยับวางซ้ายคืนด้วยขวาครับแลกกันทีต่อทีแล้วนะครับ มาคุณมาผมคืนครับ
พอแกเริ่มเดินถึงตัวนี้ก็ดูว่าเริ่มทำเกมได้ครับ นี่แหละครับมีจังหวะพลิกเกมมีลูกแก้ลูกกันครับลูกดันแทงซ้ายเริ่มมันนำมาใช้งานได้นะยกฝ่ายแดง
โอ้โหแล้วนี่ครับฉลาดจริงๆครับทางด้านยอดเปาเปียวครับ กระชากนิดเดียวครับเสียหลักทันทีเอาเลยครับปักด้วยศอกขวาเข้ามาเพชรดำเทอีกแล้วครับโอ้โห หลวมวินาทีเดียวไม่ได้เลยครับ
ทางด้านยอดเปาเปียวนี่ลูกเกียรติคานนี่เป็นลูกพลิกตีครับหักลงไปล้มนี่เรียกว่าเหลี่ยมมวยใช้ได้ครับเรียกว่าเก๋าเกินเด็กน้องชกรายนี้
เอาละครับแยกออกมาอีกครั้งครับ ทางด้านเพชรดำขยับหายอดเปาเปียวพุ่งเข้ามาเสียบซ้ายวางซ้ายหน้าวางซ้ายหน้าคืนได้เหมือนกันและนี่ครับเข็นไม่ได้ครับ
เอาครับ
โอ้กรรมการเซฟเอาไว้ก่อนครับ
เป็นจังหวะ super save ของกรรมการชัยนาทหารวิเศษครับ การป้องกันนักมวยลุงแง่ต้องต้องชมครับกรรมการ
ครับวางแข้งขวา ยอดปะเปียวดึงแล้วคืน โดนไปครับ หมดยกที่สองครับ
Muay Thai Fighter.
โอ้นี่ขนกองเชียร์มาเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับค่ายมวยโรงเรียนกีฬาอบจสกลนครครับ มาเป็นกำลังใจเชียร์ให้ทางด้านเพชรดำและก็จำปาสักในคู่ก่อนหน้านี้ครับ ในช่วงกลางยกเริ่มมีเสียงเชียร์ขึ้นมาครับ จังหวะของทางด้านเพชรดำที่เริ่มจะไล่ขย่มคู่ต่อสู้ ดูครับ จังหวะวางซ้ายเข้ามาครับ แม่ก็เตะแต่ละทีครับทางด้าน ยอดเปาเปียวนะครับยกสุดท้ายครับ สามนาทีที่เหลือครับผลจะออกมาอย่างไรก็มาลุ้นกันในยกนี้แหละครับ
นี่แหละครับมาวัดกันที่ยกสุดท้ายครับมีเวลาอีกสามนาทีของนักมวยทั้งคู่
นะครับจิ้มลำตัวเกี่ยวมาเข็นแล้วโอ้โห พุ่งเซฟเลยครับทางด้านกรรมการชัยนาทวิเศษ
สุดท้ายนี่เริ่มเข็นไม่ไปครับทางด้านยอดเปาเปียวเพชรดำเดินถึงตัวเน้นเป้าใหญ่เป็นหลักเอาหอกเอาแข้งขวาตามเอาละครับเริ่มทำเกมต่อเนื่องได้แล้วทางด้านเพชรดำ
เอาละครับ มาจิ้มลำตัวอีกแล้วครับทางด้านเพชรดำเริ่มจะเน้นที่เป้าใหญ่ครับแหล่งสะสมพลังงาน
นี่นะครับเข่าซ้ายเริ่มเสียบเริ่มจับในได้ดีเดินเบียดต่อโอ้ยตวัดโดนฮุกซ้ายครับแม่เสียหลักเสียเหลี่ยมเหมือนกันทางด้านเพชรดำแม่กำลังทำเกมได้ดีครับไปโดนหมัดฮุกซ้าย
เอาละครับ ออกมาตั้งรับแล้วครับทางด้านยอดปะเปียวแต่อย่าลืมนะครับเวทีนี้คู่ขี้สูสีครับเราให้เครดิตมวยเดิน
เรียกว่าเป็นกฎกติกาที่เรารับทราบมานานครับ ต้องให้นักมวยที่ขยันออกอาวุธเอาแล้วครับแม่ นี่นะครับเสียงเชียร์โอ้กระหึ่มแม็กมวยไทยสเตเดียมไปแล้วก็ตอนนี้
นะครับ เสียหลักล้มลงไปครับยอดปาเปียวเพชรดำเดินหน้าจี้เข้าหาตบซ้ายเจอแข้ง แกเร็วนะครับท่านยอดปาเปียว ชกกับแกนี่คิดนานไม่ได้ครับครับตั้งกำแพงคาไว้ก่อนครับ
อ่าไม่เป็นเขาออกรวดเร็วครับสู้ด้วยเหลี่ยมสู้ด้วยเอคิวครับเจ้าเปาเปียวโอ้ตอนนี้ตัดสินใจเดินในครับเดิน ชิงเดินก่อนก็อู้มีศอกซ้ายสับอืมหัวลอดเชือกไปครับทางด้านเพชรดำมาสู้เกมกันใหม่ครับ
มาครับพุ่งเข้ามาฟันด้วยศอกซ้าย จิ้มลำตัวพยายามจะปักศอกอีกทีครับโอ้โหเอาละครับเริ่มจะแผ่วเหมือนกันครับทางด้านเพชรดำ
ยอดเปาเปียวนี่พอเห็นคู่ชกทำท่าเพลียงพล้ำนี่แกฉวยวินาทีทองครับ เดินหวดเข้าหากระแทกศอกซ้ายอ้าวจากดักในจากเสียบ เริ่มเน้นอาวุธมากขึ้นครับทางด้านยอดเปาเปียว
เริ่มป้อแป้แล้วครับเพชรดำจิ้มลำตัวโอ้ยเอาแล้วครับ โอ้ยล่วงลงไปเลยครับ โอ้โหแล้วปิดเกมครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห วันนี้ครับสี่คู่ครับน็อกรวดครับ โอ้โหโดนเล่นลำตัวเข้าไปจุกเลยครับทางด้านเพชรดำ โอ้เกมทำมาได้ดีอยู่ในช่วงต้นยกครับ โอ้โหเดี๋ยวดูนะครับ ตอนนี้ฟื้นหรือยังครับแพทย์สนามกำลังปฐมพยาบาลนะครับดูภาพช้านี่ครับไล่ต่อยท้องก่อนนะครับแล้ววางแข้งครับทางด้านเพชรดำ ไม่ยอมไปเปียวกันพยายามจะขวางหน้าแล้วดูครับ ทิ้งศอกซ้ายเข้ามาก่อนครับ โอ้โหแล้วเดี๋ยวดูจังหวะทุบลำตัวแล้วจิ้มด้วยหมัดซ้ายโอ้ล่วงเลยครับ โอ้ ดูครับไปเยี่ยงเข้ามากลางอกแล้วจิ้มด้วยหมัดซ้ายครับ ล่วงเลยครับ ต่อยท้องเสียงดังฟังชัดอยู่ที่หน้าผู้บรรยายนี่แหละครับ โอ้โหแล้วปิดเกมไปในยกสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับไปบนเวทีครับ
Alright, ladies and gentlemen, the fighter prize. สนับสนุนโดย ปุ๋ยตราม้าบิน
ปุ๋ยตรามาบิน ปุ๋ยแรงพลังม้า ปุ๋ยม้าพลังแรง
Fighter for blue and red corner ปุ๋ยตราม้าบิน นักชกทั้งคู่นะครับได้ไป เก้าสิบ องศา ได้รางวัล Fighter Prize สนับสนุนโดยปุ๋ยตราม้าบิน Alright, ladies and gentlemen, we have a winner by way of technical knockout, blue corner ยอดเปาเปียวสอสอปะกอ